ไหนกอไก่ กดเลย นี่กดตรงนี้
ลาก่อน
น้องต้องกดอย่างนี้ ไหนกอไก่ กดเอ้ย ไหนกดแบบนี้
กอไก่
ไหน
ไก่
ไหนงองู
ลาก่อน
งองูอยู่ไหนนะ อืม yeah very good ไหนช้างไหนช้าง ช้างชอช้างวิ่งหนีช้าง ไหนคอควายไหนคอควาย คอควายเข้านาคอควายอยู่ไหนนะคอควายอยู่ไหนจ้า very good ไหนขอไข่อยู่ในเล้า เก่ง
ลาก่อน
ไหนจอจานจอจาน จอจานไอ้นั่นคอระฆังค่ะไหนปอปลา ปอปลาตากลม
อี
ไหนฟอฟันสะอาดจัง
อื
ไหนมอม้าคึกคัก มอม้าคึกคัก มอม้าไม่ใช่นี่อันนี้มอม้าค่ะ ไหนไหนลอลิงไต่ราว
อี
very good ไหนบอใบไม้ทับถม เก่ง ไหนสอเสือดาวคะนอง ไหนอนกฮูกตาโต อนกฮูกตาโต อนกฮูกอยู่ไหน